อ๋อวันนี้ฟรีเหรอ <coughs> จริงครับ
เรามาถูกวันกัน
ข้างหน้าสูงมากเลยนะ
นี่เขามีงาน
ตัวดีใส่หมวกแล้วมีแดด
มันมีงานเดี๋ยวดูสิ
ใช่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 
งานที่สามถึงห้าเมษา
ก็เมื่อวาน
อะไรนะ หนูไม่รอเลยอ่ะ หนูรอก่อน
ก็มีเดินช้ามันมี
นี่แผนผัง
แก่แล้ว
นี่ไงแผนผัง
มันจะละละละกัน
อืม ไป
อะไร อันนี้ ค่ะ มันแตก
เมื่อกี้เดินไม่ไหวแน่เลย
ไหว
โอ้โห
ไหวปะ
ตอนนั้นยังไหวเลย
ฟูจิเดินไหวแต่เรานี่แหละ
<laughs>
โอ้โหวะ ดูภูเขา
ครับ พี่จะขึ้นได้ไหม มันมีประคองหนูหน่อย
จับมือแม่
ขึ้นได้
โอ้โหสูงเกินไป นั่น มันสูง
เฟรมเดินไหวไหม
ได้ไหม
มาให้ป้าถือกระเป๋าให้ป้า
โอ้โห
ตอนนี้เรากำลัง <laughs> ปีนข้ามกำแพง <laughs> บันได
กำแพงอะไรมันไดใหญ่
อ๋อบันไดใหญ่
แพงเป็นกำแพงไหม
ฟูจิเดียว
ขึ้นไหวเปล่า
ฟูจิไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ
ไม่ดูข้างล่าง
โอ้ สูงเลยเนี่ย
ข้าวนี่จะมีใบอ่ะ
กว่าจะไปถึงชั้นตรงนั้น
แม่ลองนับดูนะว่ามันมีกี่ชั้น
มีระวัง เมื่อกี้ระวังแม่ ต้องจับน้องประคองไว้
โอ้ย
โอ้
ใกล้แล้ว
ไม่รู้ใคร
มาเร็ว
ขึ้นมา หลายชั้นอยู่ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็จะเจอปราสาทใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ยังไม่เจอต้องเจอทางก่อน
ที่ไม่เคยมาที่นี่
ต้องขึ้นบันไดสูง
พี่เคยมาไหมคะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าที่จะบอกอะไร
ครับ
แต่ก่อนเขาอะมีแม่น้ำมูลตรงนั้นด้วย
มีน้ำมูล
ครับผม
ไม่ใช่แต่ก่อนเขามีแม่น้ำตรงนี้
เราจะเห็นแล้วเห็นปลายปราสาทแล้ว
ฮะ
เห็นปลายปราสาทแล้ว
นู่นไงโอ้โห
จะดูจะเห็นปลายปราสาท เห็นปราสาทแล้ว
เดี๋ยวดิ
โอ้ระวังระวัง ตรงนี้ที่เขาแสดงเหรอแม่ตรงไหนนะ
นู่นข้างบน
โอ้โห
เขาน่าจะมีงานตอนเย็น
คนเรา
แชร์ได้ไหมแม่ แชร์ไปช่อง ตรงนี้ครับปกติแชร์ไปช่องได้ไหม
แม่ลองนับกับหนู
โอ้
มีวิธีเดินเร็วไหม
เร็วมากครับ
ครับ จีไม่รอเลยมันมีครับ
ป๊าไม่ได้วิธีเหนื่อยไหม
ไปพักพักเหนื่อยแป๊บนึง
พักเหนื่อยกันค่ะ มีมาดูแผนผังปราสาทตรงนี้พ่อ
มันจะชัดกว่าเมื่อกี้หน่อย
เราอ่านข้อมูลก่อน
ฟูจิอ่านข้อมูลก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหม
เราต้องเดินไปอีกไกลถึงจะถึงตัวปราสาทเนี่ย
นี่เราถึงไหนแล้ว
ข้างบนเราเพิ่งถึงตรงนี้
อันนี้มันติดได้มันถึง
มันไม่ได้ไปทางตรงไงมันขึ้นแล้วมันก็ลง
มันติดได้มันถึงตรงนี้แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวพักหน่อยก่อน
นี่ปราสาทครับ
เหนื่อย เฮ้ยเป็นตำรวจเอาเออเออ เออฮะ
กีพูดเบาๆลูก
ยังไม่สบาย วิวดีนะ
ไปก่อนเด้อ
เดี๋ยว หายเหนื่อยก่อนลูก
พักแป๊บนึง
เห็นไหม
อันนี้อ่านข้อมูลอะไรกัน
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
ใช่แบบไหน
บันได ต้นทางจาก
ก็แชร์ไปในเฟซบุ๊ก
พระพักเขาด้าน
ก็ไปที่ เฟซบุ๊ก เลย
ล่าง ด้านทิศตะวันออก
โอเค
อืม
ก่อสร้างด้วย
ก็แท็ก
ศิลาแลงเป็นชั้นสามชั้น
แท็กเลย แท็กไป
ข้างทางลูกหมูเลย
อย่าพึ่งลูก
ข้างทางลูกหมู
ก็จะมีคนเห็นเยอะขึ้นนะ
มามี
เขากำลังเตรียมงานนะนี่ไง
มามี
ครับผม
มีทางด้วย
ไหน
ใช
อ๋อช้างปลอ่ม
ช้าง
ทางแมวมด
รูปปั้นช้าง
ทางแมวมด
เมื่อคืนเขามีจัดงานนะ
ทางแมวมด
ใช่ แล้วตอนเย็นนี้ก็มีอีก
อืม <coughs> มีจัดงานตอนเย็น
ใช่
แล้วมีฟุตบอลด้วย
อืม
ดีตัวแล้วนะโอ้โห อันนี้มันติดมันไม่ได้
พี่เฟรมเหนื่อยไหม มีน้ำขายอยู่มั้งตอนนี้
อืม โอ้โห
เมื่อกี้ลงดีๆนะครับ
อย่าเพิ่งไป
พี่จีรอก่อนครับ เราจะไม่ใช่ว่า ถือร่มไหม มันมีถือร่มไหม
กำลังฟัง
ถ้าป้าถืออันนี้จะไม่ค่อยได้ ดูลูกเลย นี่หันหน้ามาจะได้เห็นหน้ามันจะได้แบบ
นี่เรากำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะ
นี่ลงมาแล้ว
ครับ
โอ้มืด
ข้างหลัง มันย้อนแสงใช่ไหม
นั่นแส
ดูเขานั่งพักเหนื่อย
โอ้โหจะต้องเดินไปทางนี้ล่ะ
ไม่ เดี๋ยวมันตกเขา ต้องไปทางนู้นลูก
ทางนี้
ครับ
พร้อมยัง
ขึ้นข้างบน ไป น้องฟูจิพร้อมยังคะ
โอ้ย
พี่บาบีพร้อมยังคะ
พี่เฟรมพร้อมยังดูพี่เฟรม
<laughs> มามีนี่แหละเหนื่อยกว่าเพื่อน
นับหนูว่ามี
นับเอง
ไม่สาม
อย่าเกาะแม่
ปราสาทสวยนะแม่ดู
โอ้โห ข้าวโผ
เดินไป
โอ้โหวันนี้เดินไม่ไหวหรอก โอ้โห มันได้เยอะขนาด มันมันได้มีเยอะจังเลย
ไหวไหมแม่
มันได้มีเยอะจัง
เดี๋ยวต้องขึ้นไป
แม่กลางร่มก็ได้
อันนี้ดีเลย
ฝั่งฝั่งละสามสิบห้า
มันไม่ยาแต่มือ
เดี๋ยวดื่มดื่มลงตรงนี้ก่อน
ฝั่งละสามสิบห้า
เอา
เขามีโคมไฟตรงนี้ด้วย
ฮะ เขามีตลาดด้วยนะ
นั่นคือตลาดนะ
อืมตลาดเขาจัดงานค่ะ
มามี
ทั้งหมดมีพ่อมีเจ็ดสิบต้น
มามีตอนนี้เราอยู่
ฮะ
มีมีเจ็ดสิบต้นตรงนี้ตรงนี้รวมกัน
ที่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ตรงทางเดิน
เสาเนี่ยเหรอ
ใช่
ค่ะ
มั้ง
อันนี้เขาเรียกว่าเสานางเรียงนะคะ
นั่นแหละ
สาว
เสานาง
นา
เสานาง
เรียง
ง
เรียง
ฝั่งละสามสิบห้าต้น
นี่เดินตรงนี้ค่ะเราไม่ศึกษา
มาถ่ายรูปอ่ะ
ไม่เดินตรงข้างล่าง
จะขึ้นมา
โอเค
นี่ถ้าเกิดตรงนี้เรา
ลงมามันสูงนั่นน่ะ
ว่าจะเดินถอยหลังทำไม
อ้าวก็เดินถอยหลัง
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้หนูไง
ทีนี้ก็เดินเป็น ตอนนี้ก็เดินเป็นนะ
ไม่ไม่ไม่จะตรงลูก
มันจะล้มนะ
ตอนนี้
นู่นไงฝั่งนู้นเป็นตลาดเขาจัดงานค่ะ
อืม บ้านตะลองนะ บ้านตะลองก็มาแต่ไม่รู้จักมีหรอก รู้จักแต่ป๋า
อะไร
ร้อนไหม
แม่ไปแวะซื้อน้ำให้ลูกก่อน
ไปซื้อน้ำให้ลูก มาเสื้อสวยไหม
อืมเสื้อภูไอ้ภูเขาไฟ
ผ้าไทย <laughs> คือจังเสียงไอ้มี่เนาะ เสื้อสีลาย แต่ทางขึ้นตรงนี้สวยจริง
นู่นเดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำให้ เราข้ามไปทางนู้นลูก บาบีไปทาง เดี๋ยวเราไปนั่งดื่มน้ำกัน
ไป
เอาอย่างส้ม โอ้ยไปเยอะจัง
กินน้ำอะไร
มีน้ำมะพร้าวมี
ฮะ นี่ไงน้ำมะพร้าว เป็นไอติมเหรอ
มีอันนี้ก็ได้นี่น้ำลำไยนี่ยี่สิบบาท
ไหน
พี่เจียน้ำลำไยไหมครับ
ไอไม่เอาน้ำธรรมดา
เอาน้ำลำไยแก้วนึง
ติดหน้าแม่
มีน้ำเปล่า อ๋อ มีเอาน้ำอะไรไหม เอามีอะไร
หิวน้ำไหมครับฟูจิ
เริ่มประมาณกี่โมง อ๋อบ่ายโมง
เหนื่อยไหมครับ ไหนดูฟูจิเอ้าหลุดแล้ว
<laughs> นั่งดื่มน้ำก่อนนิดนึงเดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำเปล่า
ให้บีไปซื้อก็ได้บีไปซื้อให้แม่หน่อย
นั่งตรงนี้แหละ
อร่อยไหมลูก ไปชิมหน่อย น้องทำอะไร
ร้อน
เมื่อกี้บ้านตลอดเห็นไหม
ไม่เห็น
มันก็มีร้านขายของเยอะนะ
อืม
เป็นขายของมีเสื้อผ้าสมัยก่อน
อืม
ผ้าไทยมีหลายร้านเลยนะ
อืมหนูชอบไอ้ที่มันเป็นแบบว่าเครื่องประดับหัวเครื่อง
รถเครื่องประดับ
ลูกจะกินน้ำ น้องฟูจิครับ
อย่า
หมีปล่อยมือน้อง
ผม
ผมหนูแหละ ไม่กินไปเลย
ไป
เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้อะไรนะเนี่ย
น่าเวลาติดแนว
ตรงเต็งใช่ไหมอะไร
ใหญ่แมงมุม
ตอนนั้นงานบุญวัดก็มี
ครับผม แจ็คเขาเรียกว่าใยแมงมุมครับ
ไปนั่งพักแป๊บหนึ่ง
ไม่ไผ่ชัดๆเลย
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบนเนาะ
อันนี้มันไม่ไผ่ชัดๆเลย
ครับ เขาจะเริ่มน่าจะมีขบวนประมาณบ่ายโมง
ถ้าบ่ายโมงถ่ายทอดสดคนน่าจะอยากดูเยอะ
ใช่ ก็ไม่ได้รีบอะไร
อืม สัญญาณก็ขึ้นได้ ดีตรงนี้มีมีร่ม
ใช่ มีร่มให้นั่งพัก
วันนี้ก็จะจะไม่ภูเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
วันนี้ก็จีไม่เหนื่อยแล้ว วันนี้ก็จีไม่เหนื่อยแล้ว
ครับครับ
ฟันฟูจิหาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันอะลูก อันนี้อยู่ที่ไหนคะ
เขาอะไร
งานอะไร งานอะไรคะ ได้ได้ได้อยู่งานอะไรครับปะปีงานขึ้นเขา
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
เขาพนมรุ้งนะคะ
มันไม่ได้ดูไปเลย มัน
อืม
ไปฟันนะ ฟันหนอ
นั่นเหรอเลยเหรอ
อืม
อืมไปมันจะเห็นข้างบน
เอาแว่นออกไป
อืม
ฟูจิมันปิ้นใส่ดี
แค่นี้ ได้แล้วพ่อ
เยอะ
เพราะตรงนี้มันปิ้นอ่ะ
อือฮึ โอ้เท่จัง
เอาไปอย่าดัง
ฟูจิ <laughs> สบายขยับมา
อือฮึ
มาวี
หนึ่ง สอง อุ๊ย เป็นสาวเลยเหรอ โอเค
นี่เป็นไรอะลูก
นั่นดีว่า
<laughs> จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย
ไม่หนูหมวกน้องเป็นอย่างนี้แล้วพอหนูจะใส่ให้ดีๆก็ไม่ยอมนะ
อ๋อปล่อยเขา
วันนี้ วันนี้ ฮัลโหล
มาถ่ายรูปแม่ดู
ใช่ใช่ อ๋อ เรามาถ่ายรูปงาน ไปยังใครจะขึ้นภูเขาแล้ว
เดินไหวเปล่า?
ต้องถามพ่ออะ
<chuckles> ไปทางโน้นเปล่า เดินไปทางถนนไหม?
บาทเออบาทมูดีอายุ
ยังไม่ใส่หมวกดี
บาทมู
มันจะหลุดนะแม่ถือให้น้องหน่อยลูก
หนูบอก
เอาน้ำใส่ ใส่ถุงกระเป๋า
มันไม่ต้องหมดเจ๊
ๆว้าวมีฟองสบู่ด้วย
โอ้
แพงนะ
แพงนะลูก
มาก
ใช่
อืม
ซื้อไปแป๊บเดียวก็พังเหมือนอันนั้นที่กุจิซื้อลูกโป่งวันนั้นอะ
ให้ลูกโป่งนั้นเหรอ แป๊บเดียวมันก็แตกแล้ว
ที่นั่ง นั่งรอแล้ว
วันนั้นเขาแสดงตรงนี้เปล่า?
ใช่ใช่ตอนนั้นที่เราเคยมาแล้ว
นี่มันไม่เคยมาตั้งนานแล้ว
เคยมาน้องฟูจิก็เคยมาค่ะ
ตอนนั้นนะ นี่ก็ไม่ไหวนี่โอ้โหเหนื่อยมาก
เออ
เดินเหนื่อย
จีเดินเหนื่อยเลยเหรอคะ
คืนนี้ดีเดิน
มีเดินขึ้นไหวเปล่า?
ถามพ่ออะ
<chuckles> พ่อไหวอยู่
เขียวอะ
ดูว่าเขาเอาหินมาทำได้ยังไงนะ ดูนะ
ไปมือก่อน
ที่ใส่หมวกดี บีใส่หมวกให้น้องดี ๆ หน่อยครับ
ใส่หมวกดี
ไปปีนเขาเหรอเขาก่อน ดูบันไดสูงไหม
มี
ต้อง ใช้พลังนิดนึงนะคะ
มามีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ระวังร้อนนะครับ
วันนั้นพอดีกับมามีกับป๊าป๊าคาเฟ่ กับอาตุ้ยกับพี่ฝนกับ
พี่ฟ้าใส
พี่ฟ้าใส เคยมาแล้วพี่น่ะ
ใช่ครับ ขึ้นเขาตรงนี้แหละครับ
อะไร
เดินลูกชายหนูระวังสะดุดนะ มันเดินขึ้นไหวเปล่าเพราะจะดูข้างบนสูงมาก
ก็จะ จะเป็นบัวนะคะบัวแปดกลีบนะคะ
ระวังสะดุดนะลูก
ขอ
ก็จะมีพิธี
ไว้
เวลาเดิน
<laughs> ดูแล้วไม่น่าขึ้นไหว <laughs> พี่บี บีพร้อมเปล่า
เห็นไม่ตายยังขึ้นไหว
ฮะ ก็นั่งพักห้าครั้งแล้วมั้งลูก
นี่ ที่แบบที่ภูเขาสูงอ่ะ
ตรงนี้เหรอที่เราเคยมาลูก เดี๋ยวมันเดี๋ยวตกลูก
กำลังปีนขึ้นก่อนนะครับมีกี่บันไดมาเลย ให้ป้าอุ้มขึ้นไหม
ไม่เป็นไรครับ
เลือด ไหล
พี่จีเดินไหวมามีอุ้มมามีได้ไหมอ่ะ
โอ้โห ตัวแล้ว
เก่งมันไม่สะดวกต่อการขึ้น
ไม่อยากวิ่ง พอดีไม่ทัน
โอเค
ได้นะ
ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆฮะเป็นไงเหนื่อยไหม
ป๊าจะวิ่งนะ มันจะล้ม เหนื่อย
เอออีกกี่ขั้นเนี่ยจะถึงแล้ว ทีระวังนะค่อยๆค่อยๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ
เขายังสูงเลย
เฮีย น้ำไม่ขึ้นฝั่งร่มทางนี้
ครับ
อันนี้นู่นนะ อ่าอ่า
ไปร่มไปลูกปะ
นี่คือ
ระวัง ไปเข้าร่มกันปะ ไปเข้าร่มกันนี้
แม่ขุดหมองจัดงานจังเลยตะไคร่
เหนื่อยไหม เหนื่อยก็นั่ง
นี่ ไปไหนแล้ว
มีอะไรเดินอ้อมข้างหลังนู่น
ป๊าป๊าฟรี หยุดไปแล้ว
พี่จิระวังครับ
บ่ลงบ่ลงเขา บ่ลงดอก อู้ยางไกลกว่านี้ ยังนั่นนี่ขึ้นโหลด ต้องไปดอกต้องไปมากับเพื่อน
เดี๋ยวคนนั่งนั่งพักเหนื่อย
เออแปลกนะ มาค่ะ
Thank you เฟรมทำอะไร
ก็คงจะเหมือนที่บ้านเรา
ไปกินเหนื่อยไหมลูก
แต่แต่เราไม่เที่ยวเราไปเที่ยวที่อื่น
ใช่พระศิวะ จะมีพระนั่นแหละก็เขาก็จะมีตรงนี้พระนารายณ์ที่นอนแล้วก็พระศิวะ แบบได้จับของ พ่อใจมันตั้งไม่ได้
เขามีงานตอนกลางคืนแล้วเขา
เออดีสิ
เตรียมไฟไว้ด้วยไฟนี่ไงงานแสงสีเสียงเริ่มทุ่มหนึ่ง เราหลอยมา เขาก็จะตามหาเรา คุณก็ว่าพูดไป แล้วก็ตามหาป๊อกไปนะ ไม่เห็น
ร้อนนะ
บอกพวกลุงว่าอย่าเรียกหาผมนะผมพาเมียไปเที่ยวก่อนนะ
มีไฟสีสีเสียงเป็น ทดสอบ
เขาคงไม่ให้พี่มาอีกแล้วทีนี้ ถ่ายไปให้หมดก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนั่งพักเหนื่อยแป๊บนึงนะคะ
คนเยอะ
ตัวเล็กไม่เหนื่อย แม่เหนื่อย
ร้อนไหมลูกร้อน กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
ห้าขวบกำลังจะห้าขวบ
ของเรา หนูหกขวบ หนูสี่ ตัวเท่ากันเลย ความสูง ความผอมอุ้ยเท่ากันเลย
อีกประมาณห้าหกเดือนเนี่ยค่ะ จะห้าขวบ
อันนี้
สี่ขวบครึ่ง
เพิ่งจะสี่ขวบเมื่อวันที่ที่สามที่ผ่านมา เขาสูง โอ้
หอมตัวเล็ก
นี่แหละจะประมาณกัน power bank คุณวางอยู่
ครับผม
วางอยู่อยู่ตรงกระเป๋า
มือเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเรามา
นี่ นี่
พ่อพ่อน้องนนท์